พาส่อง จองกุกน้องเล็กจัดอันดับผู้ที่พิมพ์เร็วที่สุดและพิมพ์ช้าที่สุดในกลุ่ม บี ที เอส สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ช่อง Style NEWS ของเราจะพาทุกคนมาส่องหนุ่มวง บี ที เอส ศิลปินชื่อดังระดับโลกค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการพิมพ์ดูบ้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์แชทนะคะ จากโทรศัพท์มือถือ การพิมพ์แป้นพิมพ์นะคะ จากคอมพิวเตอร์ ว่าใครนั้นพิมพ์เร็วที่สุดในกลุ่ม และใครเอ่ยพิมพ์ช้าที่สุดในกลุ่ม ว่าด้วยในเรื่องการพิมพ์แล้วนะคะ บางคนคือพิมพ์แบบไม่มองแป้นพิมพ์เลยก็มีค่ะ สายตาคือมองหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างเดียว แต่กลับบางคนค่ะ คือแทบจะหากอไก่มอม้าจอจานอยู่ไหนกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีหลักการพิมพ์แล้วก็มีวิธีที่ทำให้เรานั้นสามารถพิมพ์ได้เร็วด้วยเช่นกัน เรามาดูกันว่าหนุ่มๆบังทันค่ะ ใครเอ่ยจะเป็นมือดีดมือพิมพ์นะคะ แห่งบังทันสุกัญญัน ที่งานแฟนชายนะคะ มีอาร์มี่คนหนึ่งค่ะ ได้ขอจองกุกให้เขานั้นจัดอันดับความพิมพ์เร็วในการพิมพ์นะคะ ของสมาชิกจากเร็วที่สุดไปที่ช้าที่สุด อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็ตกเป็นของนัมจุนลีดเดอร์ค่ะ ตามที่หนุ่มจองกุกได้บอกนะคะ อาร์ เอ็ม นั้นเป็นคนที่พิมพ์เร็วที่สุดใน บี ที เอส นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ เพราะปัญญาของเขานั้นมีความละเอียดมากค่ะ นัมจุนลีดเดอร์นะคะ มี ไอ คิว สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วยังอยู่ในอันดับท็อปของประเทศนะคะ ในการสอบวัดความรู้ในการเข้ามหาวิทยาลัยอีกด้วย อันดับที่สองค่ะ ตกเป็นของ jhope นะคะ กับความหวังของอาร์มี่ค่ะ นอกจาก jhope นั้นจะสามารถจดจำท่าเต้นได้ง่ายแล้วนะคะ เขายังพิมพ์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ทำดีพอๆกับท่าเต้นอีกด้วย อันดับที่สามค่ะ ตกเป็นของพี่จิน นอกจากหน้าตาจะหล่อเวอร์ไวแล้วนะคะ ความสามารถที่ครบองค์ประกอบในด้านเทคโนโลยีค่ะ เขาก็เก่งไม่แพ้กันในเรื่องการเล่นเกมนะคะ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงอัจฉริยะ genius มากๆอันดับที่สี่ค่ะ ตกเป็นของคิมแทยอง ก็จะอยู่ในช่วงกลางๆนะคะ พิมพ์ไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไป อันดับที่ห้าค่ะ ตกเป็นของชูก้าคนจริง แรปเปอร์หน้าหวานนะคะ โปรดิวซ์สุดเลิศมากๆ ก็ครองอันดับที่ห้าไป อันดับที่หกค่ะ ตกเป็นของหนุ่มจิมิน ผู้ที่พิมพ์ช้าที่สุดนะคะ เป็นอันดับที่สอง และอันดับสุดท้ายนะคะ ก็ตกเป็นของจองกุกนั่นเองค่ะ เชื่อว่าเรื่องนี้นะคะ ก็มีข้อพิสูจน์ด้วยค่ะ ย้อนกลับไปในรายการ Run บี ที เอส อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หนุ่ม บี ที เอส นะคะ ได้มีการค้นหาบทความค่ะ และบล็อกของอาร์มี่เพื่อค้นหาเนื้อหานะคะ ผ่านมาจากรายการนี้ว่ามีอะไรบ้าง หลังจากแพ้เกมพิมพ์เร็วที่สุดและช้าที่สุดค่ะ จองกุกนะคะ ได้รับคีย์บอร์ดขนาดใหญ่ค่ะ มาพิมพ์ ด้วยความที่เจ้าตัวนั้นพิมพ์ช้านะคะ และไม่ทันใจทีมงานค่ะ เป็นต้องยกเจ้าแป้นพิมพ์ขนาดใหญ่นี้นะคะ มาให้หนุ่มจองกุก ส่วนหนุ่มจองกุกค่ะ ก็ขี้เล่นจอมกวนนะคะ มีการถอดตัว spacebar ค่ะ ออกมาตีแทยองได้ แทยองก็หันหน้าไปก็มีตกใจเบาๆค่ะ สะดุ้งเลย เหมือนกับจองกุกนั้นจะตีพี่ชายจริงๆ ต้องเชื่อแล้วละค่ะว่าหนุ่มจองกุกเป็นหนุ่มที่พิมพ์แป้นพิมพ์ที่ช้าที่สุดแห่งบังทันค่ะ คาดว่าในงานแฟนไซน์นี้นะคะ น่าจะนานมาแล้วค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะ ตามที่รายการ Run บี ที เอส อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ได้ออกมาเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ก็เป็นข้อพิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วนะคะว่าตามที่จองกุกได้จัดอันดับออกมาจริงๆค่ะ ก็ตามนั้นจริงๆค่ะ จองกุกอยู่ในอันดับสุดท้าย ส่วนนัมจุนเองค่ะ ก็ครองอันดับที่หนึ่งไป ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ที่ช่อง Style News ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ